คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ช่องแม่หญิงบารมีพารวยสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้มาเริ่มกันกับชุดตัวเลขของคุณเต้ยนะคะ เลขซองลับ งวดที่แล้วเข้าที่ สองแปดหนึ่ง เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เข้าสามตัวเลย งวดนี้ซองลับของคุณเต้ย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟันที่เลขสี่นะคะ จับคู่ที่ สี่สาม สองสี่ หมัดเดียวเน้นๆที่ แปดศูนย์ เลขสามตัว แปด เก้า เจ็ด ขอให้เข้าสามตัวเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆค่ะ ไปตามกันที่ชุดตัวเลขของป้าจัดให้กันบ้างนะคะ ป้าจัดให้เข้าบ่อยเดินดีมาแล้วสองงวด งวดที่หนึ่งกันยายน วิ่งแปดลูดแปด เข้าที่แปดเจ็ด เข้าเป็นตัวกลับนะคะ งวดสิบหกกันยายน วิ่งสองลูดสอง เข้าที่หนึ่งสอง เข้าเป็นตัวตรง สองงวดที่ผ่านมาเข้าเลขบนทั้งสองงวดเลยนะคะ งวดนี้มาตามดูกันว่าจะเข้าบนอีกไหม ป้าจัดให้หนึ่งตุลาคม วิ่งลูดที่เลขเจ็ดนะคะ จับคู่ที่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า ขอให้เฮงๆปังๆเข้างวดที่สามกันไปเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปตามกันที่เลขขนมไทยของแอดน้ำตาลนะคะ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขนมไทยบนล่าง วิ่งลูดที่เลขเจ็ดนะคะ เน้นที่ สองเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะคะ ขอให้เข้าเฮงๆปังๆกันเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ใครชอบก็จัดไปนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน ใครกดไลค์ให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดซับให้ได้เงินล้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ติดตามช่องแม่หญิงบารมีพารวยกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ